พี่น้อง พี่น้อง <laughs> มื้อนี้พามากินแกงเป๋อ เป๋อบ่เหรอ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ หรือว่าเขาเอิ้นแกงเป๋อ อยู่สวนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ฝีมือเจ๊สำลี เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บครับ
บ่กินฝีมือข่อยสิไปกินฝีมือผู้ใด อยู่สองคนบ่กินฝีมือข่อยสิไปกินฝีมือผู้ใด
บรรยากาศแลงๆ พี่น้อง มื้อใดได้ยินข่าว เสี่ยชาย ช.5 พยัคฆ์ โอ้ย ใจหายพี่น้อง ยุบค่าย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ สายล่ะเจ๊สำลีโชว์เบิ่งล่ะ
ลังฝานบักบวบ เตรียมอุปกรณ์ พุ้นหน่อไม้ หน่อไม้ลงหม้อแล้ว
พี่ยุทธสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ยุทธ ขอบคุณครับ โอ้ ได้ยินข่าวค่าย ช.5 พยัคฆ์สิยุบค่าย ใจหายพี่ยุทธเอ้ย ใจหายวงการมวยเฮาสิอยู่จังไหนบัดนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ฮั้วอยู่สวนพี่ยุทธเอ้ย มากินแกงเป๋อฝีมือเจ๊สำลีเด้อ ฝืนไม่ไหว โอ้ พี่ชูสวัสดีครับ บ่าวชาญสวัสดีครับ สวัสดีครับ พามากินแกงเป๋อฝีมือเจ๊สำลี แต่ว่ามื้อนี้หม้อบ่ดำคือทุกเที่ยวเด้
บ่ดำดอก <laughs> หม้ออยู่ไฮ่ก็ดำคือธรรมดาแหละนะ อยู่สวน
บักแง้วเด้อ พี่ยุทธเด้อ บักแง้ว บักแง้ว พี่ชูบักแง้วเด้อ อ่ะ คือส้มเด้อ ไอ้แปะ มา อยู่สวน พี่
ผลไม้ป่า
ลิ้นจี่อีสาน บักแง้ว บักแง้ว ครับ ขอบคุณครับ พี่ยุทธออนไลน์ สวัสดีครับ ขอบคุณมาก เจ๊สำลีเราพากินอาหารป่าๆ กินอาหารบ้านๆ พี่ยุทธ ใส่ละมีแหนงอีหยังแน่
ฮะ
ใส่เห็ดเผาะพร้อมเด้
ใส่เห็ดเผาะ
นี่เห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะหนัง นี่ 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 เห็ดเผาะหนังครับ
เดี๋ยวให้ล้างก่อน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะก่อน
เนี่ย คือได้ใส่บักอึนำบาดนี่
เขาเอิ้นแกงเป๋อเด้ ใส่
นี่
ใส่เห็ด ใส่บักอึ ใส่
บักอึ
บักบวบ
บวบ
แม่นแกงหน่อไม้สด
ครับนี่ จากป่าเลย แกงเป๋อ ฝีมือเจ๊สำลีใส่เห็ดเผาะพร้อมเด้อมื้อนี้ พี่ข้างหลังข้างหลังพี่ยุติมันจะเป็นงัวเด้อเลี้ยงงัวมาอยู่สวน ครับพี่ ขอบคุณครับพี่ยุทธขอบคุณครับโชคชัย นี่อีสานไทยเด้งขอบคุณสิงหราชสิทธิยกขาวพี่สอนชัยครับผม มื้อนี้พามากินแกงเป๋อ ฝีมือเจสำลี โอ้ยหน่อไม้กำลังเดือดเลยไอ้แปะเอ้ย <laughs> ใครเดียเขาเพิ่นอยู่ เออนี่ ขอบคุณบ่าวซาดเด้อเอ้ยช่วงนี้บ่าวซาดเอ้ย วงการมวยเฮาสิไปจังไหนบุนี่ มื้อเช้านี่นายกสมนึกสังขาวเพิ่นก็ให้กำลังใจคนมวย โอ้เดือดบกๆเลยบัดนี้ แกงเป๋อ เตาถ่านเด้อดังถ่านเด้อบ่าวซาดเด้อ นี่
อยู่ไห้ดังทาน
ดังถ่านดังถ่าน ขอบคุณพี่สอนชัย <laughs> โชคชัยสานุสันครับผม ครับผม เอามาใส่แม่เถาเอามาใส่แม่ เอ้ยพี่ กำลังวาน นกปักหัง สูตร1845ของแท้ของเพิ่นอยู่ดอก พอดีมันบ่พออยู่ พี่ยุทธมันบ่พออยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งเจสำลีล่างเห็ดเพาะ ใช่ล่ะ เอา นี่ นี่โชว์เพิ่นแหน่เห็ดเพาะเห็ดเพาะ ใช่นี่เห็ดเพาะ
แม่น
เห็ดเพาะฝ่ายหรือหนังล่ะนี่
จักหนังจักฝ่ายแหละมันร่วมกัน
มันร่วมกันเนาะ อนุชิตบุญเรือง
เก็บได้ไปได้กระเทียม
หวัดดีเซียว นี่ สอบตสมนึกเขียวอ่อน กำลังเฮ็ดเถียงเด้อเซียวเอ้ยนี่ไปตัดมาอยู่ข้ามาแต่หน้า7-8ลำใส่รถสุกมา พี่โอ่งมังกรยังดีบ่เนี่ย เห็นบ่นี่ กำลังเกี่ยวไป มื้อเช้านี่หว่านปุ๋ย18-45มื้อเช้าพอดีฝนริน ที่ต่อเติมเถียงใหม่ งบประมาณน่าจะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท เสาขึ้นเรียบร้อยแล้ว เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งแกงเป๋อ
เอาตักใส่แล้ว
อ่ะนี่ มาตรฐานของเพิ่นอยู่ดอก
เดี๋ยวก่อน ในลูกโดดเด่น ลูกโดดลูกโดดใส่หลายๆ
มาเด้อแซ่บเด้อพี่สอนชัยเอ้ยมาแซ่บน้ำเพิ่นอยู่ชลบุรีว่ะเสี่ยว โอ้
กินแบบบ้านๆ อาหารป่า
แกงเป๋อพี่น้อง วิญญาณในความมืด
เดี๋ยวก่อน เอาเห็ดเผาะลงได้
เอาเห็ดเผาะลงบ่านี่เห็ดเผาะลง
บวบใส่ที่หลังบวบมันอันนี้
เออ โอ้ นี่พี่น้อง ฟดบดบดบกบกบกเลย โอ้พ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยขอบคุณเด้อว่าที่นายก ตำบลไผ่พัฒนา ชอบบรรยากาศเนาะพี่สอนชัยเนาะ ขอถามหน่อยครับ รับสมัคร เดี๋ยวเรารับสมัครอย่างน้อยนี่ รับสมัคร เดี๋ยว คืออ่านบ่ทันเนาะบัดนี้ โอ้คนเดินมวยโอ้ช่วงนี้มันลำบากเด้อวิญญาณในความมืดคนเดินมวย มวยจัดบ่ทันได้ แกงเปื้อ ข้าวเดียวหม้อดำเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สูตรเพื่อนนี่ต้องหม้อดำ
มันขึ้นดีๆก่อนเดียวมันสุก เอาอื้อ ฟักมันสุกหน่อย
ปิดฝาไปบ่เฒ่าปิดฝาบ่
มันเดือด
บ่เดี๋ยวให้พี่น้องอยากเบิ่งนี่เอานี่ เอ้ย แกงเป๋อ ใส่หน่อไม้เอาสูตรเจสำลี ฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนำเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้เฮียสมาน สอสมานกาเม่นสนับสนุน 11 นาฬิกาฮอดเที่ยงจันทร์ฮอดศุกร์เสาร์อาทิตย์ คลินิกนายแพทย์วีรชนคลินิกหมอสุทัศน์ ปุ๋ยนกปากห้างครับสนับสนุน รัตนบริการ นี่มวยหูหลุดเจ็ดสีครับ ใส่ละมันคือบวบคือบวบท่านใส่อยู่
เดี๋ยวบวบมันมาทันสุกไว้ดิ บวบมันอันนี้ให้บักอื้อมันเปื่อยก่อน
บักอื้อเปื่อยก่อนเนาะ
จักหน่อยก่อนบวบมันใส่แป๊บเดียวมันจะอันนี้ ใจเย็น
ใจเย็นๆ
<laughs>
เอ้ย ป้าประธานวงมหาสว่างภพครับผม ผมให้มวยเด็ดได้นะครับ มวยหาผมโทรหาผมอ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ต้นสอขุมทองหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนหวัดดีครับโอ้ลำบากเด้อเพื่อนเอ้ยช่วงนี้อยู่สวน นี่อาจารย์กิตติชัยงามวิไลขอบคุณครับ เลี้ยงหลานเนาะเซียวเนาะสมนึกเนาะ
บวบใส่เด้อ
ไหนใส่บวบแล้วบ่ เจแหล่ไปจังไหนเนาะเจแหล่อยู่จังไหนเนาะเจแหล่นี่ แม่เซียว คักของเพิ่นอยู่ดอกเจสำลีไอ้แปะเอ้ยเพิ่นเฮ็ดกิน
เฮ็ดสิได้กิน
ใครได้แปะหากินน้ำ ลงหลอกลงแรมนั่งรีสอร์ทได้ละแต่ว่าผมหากินอยู่หัวอยู่สวนได้แปะเด้อ
เพิ่นบ่กินง่ายคือไอ้แปะเด้ ทีเดียวเรากินยากจ้ะ กับข้าวตลาดกับข้าวถุงเพิ่นบ่กิน ต้องให้คนอยู่บ้านเฮ็ดให้เพิ่นค่อยกิน กินยาก
หลังคาบ่ทันแล้วเด้อ เซียว สมนึกเขียวอ่อน หลังคาบ่ทันแล้ว อันนี้เป็นไผน้อนี่เนาะ มื้อเช้าติดตามข่าวของ เสี่ยชายชอหาพยัคฆ์ใจหายพี่น้องวงการมวยใจหายเลย ขนาด ระดับ ผู้เรามีเงินเป็นหมื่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 นล้านเนาะเสี่ยชายชอหาพยัคฆ์บ่ต่ำกว่าหมื่นล้านพุ่นละไป เรา ท่อ เสี่ยชายสุโขทัยชายชอหาพยัคฆ์ สู้ต่อนะพี่น้องสู้ต่อ อาจารย์ ป๋าพรหมินทร์ขอบคุณครับ โตยังชุมขอบคุณครับโตสุดขอบโตยังชุมหน่อย โอ้ขอบคุณวิญญาณในความมืดครับ ท่านลองเปลี่ยนผ้าวัน มายามวันนำคำดูอยู่ว่าท่านลอง <laughs> นี่ธนโชติ ขอบคุณครับ ครูตั้ม ศักดิ์มงคลครับ เจ้าของเพจมวยสยามออนไลน์ มื้อนี้มาโชว์ผ้าเจสำลี มาเบิ่งเจสำลีโชว์ฝีมือเฮ็ดแกงเป๋อครับ ครูตั้ม ขอบคุณค่ายมวยชอบพิชิตครับ
จางเลย
อ๋ออยู่ศรีสะเกษนอกวิญญาณในความมืดขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ FC สายเลือดขอบคุณหลายๆครับไอ้แปร
แซ่บแซ่บ
ที่สอนชัย สวัสดีครับท่าน นี่หมวดแก้ว
ระหว่างอือสุกกันให้ขอสุกกัน
แก้วสุริยะชนชั้นพอเพียงครับหวัดดีครับหวัดดีครับป๋าหวัดดีครับ หมวดแก้วพัน26ท่านรองแสวงสารทองหวัดดีครับหวัดดีครับ เจอกันแน่นอนครับ ไอ้แปร เจอกันแน่นอนละ มูเตเฮา ขอบคุณสาวใจดีหน้าน้องคอมเด้อ แกงเป๋อครับแกงเป๋อแกงเป๋อ หนึ่งพิชิตสอสิงห์สยามขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันสิบ่ฮู้ได้ว่าเอิ้นแกงเป๋อคือหยังแกงหน่อไม้สดใส่
แกงเป๋อเขาเอิ้นเดี๋ยวต้องให้เจสเรียมาบอกผมพอดีผมก็ฮู้วิธีของเพิ่นน่ะนะเพิ่นว่าแกงเป๋อแกงเป๋อ ท่านไม่เข่งเนี่ย สาวใจดีนาน้องคอมท่านไม่เข่งเห็นมอนี่มันกล้าขนาดเนี้เผาเอง เผาใส่เองครับ นี่น้องไส้นบซุ่มปอปินเก้า ทางอำเภอโนนคูน
บ่มียอดผักขาวผักอีตูลาว
ใส่ละโชว์ใส่ไผ่ตู้เล่านี่
ใส่แทน
เออ
ใส่แทนผักขา
บ่ทันมีหมองต่อสู้ได้แปร บ่ได้นอนอยู่สวนเนี่ยบ่ทันมีหมองต่อสู้ ครับผมครับผมครับผมนี่นบซุ่มปอปินเก้าโอ้ยขึ้นฮอด โดนแล้วละไปไล่สดเพจเหยี่ยวดำมวยสยามไปเยี่ยมฟาร์มไก่ซุ่มปอปินเก้าโอ้ย คนเมืองหลาย
ใส่รสนัว
รสนัวเนาะ
แม่น แต่ว่ามีรสนัวด้วยสิบ่แซ่บ
ฝนตก มันสาดด้วยล่ะสาวใจดีนาน้องค่อมนี่กำลังเฮ็ด หลังคาเถียงบ่ทันแล้ว
เอาเบิ่งใกล้ๆบัดนี้
ใส่ไม้มัง ที่ ขึ้นเสาแล้วเสาไม้แดงเนี่ย ขึ้นเสาสองเสา คาดมันใส่พุ่นอยู่ข้าบอกใหญ่เลยเห็นบ่ ตัวนี้นี่ สยั่วมันนี่ใส่ไม้บักมัง บานี่ข่าวมันนี่ใส่ไม้อยู่ค่า
มาซิมมาซิม
เอาเดี๋ยวให้เจสำลีซิมมึง ใส่
มาใกล้ๆให้
มันสุกแล้วบ่เห็ดเพาะนี่
เห็นแล้วบ่เห็นหน้าตา
เอานี่
ตักมา
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้แปะเอ้ยนี่
มาพี่มาพี่ได้สิตักให้เบิ่ง
อ้าว เดี๋ยวให้เผ็ดปอมันสุกก่อนไปหยังมันเปื่อยแล้วบ่
เปื่อยแล้ว
ท่านผู้หมวดสวัสดีครับ
เอามาทางพี่ มาทางพี่มาทางพี่
โอ้นี่เอานี่พี่หมวดนาย
โต๊ะพี่โต๊ะพี่
พาไปซิมอยู่โต๊ะครับ ของแท้
เอาซ่อนให้ซิม
อ่ะ เจ๊สำลีซิม18 4 5เด้อพี่น้องเด้อ พี่ใส่หญ้าใหญ่ปองเอ้ย พรสิมมาโอ้ย เนาะ
ให้ซิมมาให้ซิม
ไปใส่ เอา มาพี่น้อง มันฮ้อนบ่ล่ะ
ซิมเบิ่งแซ่บบ่
แต่ว่าให้มันเปื่อยจักหน่อยเด้อ แกงเป๋อพี่น้อง สูตรเจสำลี มา เห็ดแซ่บของเราอีหลีตัวละ ว้ากูฮ้อนทำไม พี่น้อไม้ อือหือ อือหือ ขึ้นฮอดเสี่ยวขึ้นฮอดหมู่ขึ้นฮอดพวกเด้อบ่ายมาเด้อท่านผู้หมวดนายเด้อ พี่มีฮอดบักบวบ ผมบอกว่าคะแนนเจทำดีเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บบ่ผมเมื่อโคราชแล้วโดนนะอันนี้ผมย้อนแล้วเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อไปไสบ่ได้พี่หมวดนาย สุกแล้ววะ ฮ้อน ฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็คุยนอกสังเวียนครับ จันทร์ฮอดศุกร์เสาร์อาทิตย์ 11 นาฬิกาฮอดเที่ยงทางแฟนเพจณรงค์นุ่มขุนทด แล้วก็ทาง Facebook เหยี่ยวดำมวยสยาม ทางแฟนเพจมวยสยามออนไลน์ของครูตั้ม พร้อมด้วย ร่วมเด็ดมวยไทย โอ้เห็ดเผาะยามนี้มันแซ่บอีหลีเนาะ ไป สุดยอดอีหลี อยู่ฮั้วอยู่สวนพี่น้อง เศรษฐกิจยุคโควิด-19 ข่าวว่าสายพันธุ์อเมริกาก็มา อินเดียก็มี อังกฤษยังบ่ทันไปอยู่
แกงหน่อยๆ อุ้ย บักหลายเลย เต็มหม้อเลย
ข้าวแลงนำกันเด้อ พี่บุญเหลือ ลูกบุญมี ชินวัตร กาลเกต ขอบคุณครับ คุณนายสายสอยบุรคอน <laughs> ขายตำบักหุ่งอยู่ปังกู ขายดีๆ เด้อ คุณนายเอ้ย แม่บ้านของช่างนาย ทะลองทวินหวัดดีครับ ทะลองทวินหวัดดีครับ ดีใจนำทะลองทวินครับ ลูกสาว โอ้ ได้เฮียนสูงเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จละ ลูกสาวของทะลองทวินแพงมาก ทีมงานลูกเจ้าพ่อสิงห์คู พรสิมมาน้องไส้ นี่พ่อของพรพรหม ช.ห้าพยัคฆ์ เอา ทำใจเด้อ ทำใจ ทำใจครับ ลูกพี่เสี่ยชายเนาะ เพิ่นตัดสินใจครับ คือเป็นข่าวนั่นละ ขอบคุณครับพี่หมวด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสาวใจดีหน้าน้องค่อม เอาละพี่น้อง คลิปนี้ฝากเด้อพี่น้องเด้อ แกงเป๋อฝีมือเจ๊สำลี เดี๋ยวจะไปลงช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับนี่ แกงเป๋อ
หน่อไม้ก็ปลูกเองเด้อพี่น้อง
หน่อไม้เราก็ปลูกเองสดๆ ครับ สาวใจดีหน้าน้องค่อม
อยากกินเห็ดก็หาเก็บเอา กินแต่ของป่า ช่วงนี้งดเนื้องด
พี่สอนชัยเอ้ย เบิ่งติล่ะ อยู่สวน อยู่สวน เขาบ่ทันได้หว่านอยู่ท่านรองเอ้ย ยายปอง มาเลยยายปองเอ้ย ฝีมือแกงเป๋อเจ๊สำลี
แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้สด
โอ้ เสี่ยวสอสมัยเข้ามา
อันเด้อ มาเด้อพ่อไอ้อ้อม
เออ
แกงเห็ดเผาะเด้นี่ ใส่หน่อไม้
โอ้ สุดยอดเลยสอเอ้ย แซ่บเป็นแซ่บ ท่านรองเปลี่ยน ยายปอง เอา ชิมให้ยายปองเบิ่งแน่ ชิมให้ยายปองเบิ่งแน่ เอิ้นยายปองมากินนำแน่ <laughs> โอ้ สอสมัย
แกงหน่อย
ขอบคุณท่านรองเปลี่ยนพาวันเด้อ ท่านรองเด้อ บ่ทันได้หว่านครับ ไถหุดแล้วละ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝีมือเจ๊สำลี แซ่บบ่แซ่บก็ต้องย่องเพิ่นละพี่น้อง แกงเป๋อ อยู่บ้านฝนบ่ทันตกครับยายปอง ฝนบ่ตกเด้ เออ ครึ้มซื่อๆ ครึ้มซื่อๆ บ่ทันตกครับ เอา เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่น คุยนอกสังเวียนเด้อ มื้อนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ